ทุกคนเราอยู่ที่ไหนถ่ายมาซิที่เชียงใหม่ตรงแถวประตูเชียงใหม่ดังมากไข่กระทะเลิศรสจ้านั่งกันตรงนี้เลยนะในร้านเนี่ยตอนเช้าเต็มจ้าเราบอกไปแล้วนะจ๊ะแต่นี้คือเรามานั่งข้างถนนบรรยากาศชิลๆค่ะหาไม่ยากนะคะเดินประตูจากประตูเชียงใหม่ถามใครก็ได้นะคนรู้จักหมดนะฮะไข่กระทะเลิศรสเดี๋ยวเมนูเราสั่งวันนี้เราสั่งเป็นหมูกระทะเป็นไข่กระทะทรงเครื่องเนี่ยตามรูปเลยทุกคนแล้วก็เป็นก๋วยจั๊บยวนด้วยนะมีก๋วยจั๊บยวนมาม่าบะช่อมาม่าซุปเปอร์ก๋วยเตี๋ยวหมูชิ้นหมูบะชอก๋วยข้าวต้มซี่โครงหมูก็มีนะอันนี้ก็จะเป็นพวกขนมปังสามารถเปลี่ยนได้เลยนะเลือกได้เลยจ้ะทุกคนนะจะเป็นขนมปังเต้าหู้เห็ดหอมก็มาจากนี้จากเต้าหู้เห็ดหอมขนมปัง หมูหยองก็มีนะอันนี้เป็นที่เราสั่งมานี่จะเป็นหมูยอกุนเชียงน่าทานมากทุกคนแล้วก็มีกาแฟ นะกาแฟเย็นก็มีนะเปลี่ยนเป็นเย็นก็ได้จ้ะทุกคนนะฮะเปลี่ยนเป็นเย็นก็ได้จ้ะ นะกาแฟเวียดนามก็มีนะนี่กาแฟเวียดนามทุกคนนี่ตามเมนูนี้เลยกาแฟน้ำส้มชาเย็นชาเวียดนามกาแฟ กาแฟโบราณกาแฟหยดนะฮะหยดน้ำกาแฟหยดกาแฟเวียดนามมีหมดเลย นะดูเอาเองได้เลยจ้ะกาแฟโบราณ นะชานมโบราณก็มีนะจ๊ะที่สำคัญคือมีเซต A เซต B ตามนี้เลยทุกคนว้ายน่าทานมากเลยเป็นอาหารเช้าจ้ะ แน่นทุกเช้านะจ๊ะทุกคน นะแน่นทุกเช้าไม่ไกลจากวัดพันแหวนไม่ไกลจากประตูเชียงใหม่ตลาดเลยทุกคน นะตรงนี้จ้ะน่ารักมากร้านนี้แบบเป็นมิตรมากเลยมาแล้วรู้สึกแบบเหมือนกินอยู่บ้านเลยจ้ะนี่เรายืนชิมถนนนะเดี๋ยวไปดูในร้านกันทุกคนจ้ะในร้านเนี่ยเต็มร้านนะเมื่อเช้าเนี่ยก็คือนี้จะเที่ยงแล้วไงเห็นไหมฮะในร้านจะเป็นแบบนี้จ้ะทุกคนแต่ร้านนี้ดังมากจ้ะ อ๋อมีขายกุ้งขายเชียงมีขายแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยขนมปังเวียดนามก็มีนะฮะ นะ นี่จะร้านข้างในเต็มแล้วฮะนี่ลูกค้าจะมาต่อเนื่องตลอดเลยนี่ถนนพระปกเกล้าจ้ะทุกคนนะนี่ตลาดเชียงใหม่ประตูเชียงใหม่อยู่ด้านนี้นะทุกคนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปประตูท่าแพ เข้าไปหลังประตูเชียงใหม่ก็จะเป็นวัดพันแหวนซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นแหล่งโรงแรมน่ารักน่ารักอยู่เยอะมากเลยแล้วก็มี ต้องบอกเลยว่า Good Morning เชียงใหม่จะเป็น all day breakfast เลยนะเขาขายถึง5 โมงเย็นแต่ในส่วนของเนี่ยหมูไข่กระทะเลิศรสเนี่ยเขาขายแค่ถึงบ่ายโมงก็ปิดแล้วเนี่ยเห็นไหมฝรั่งมังค่าเดินเข้าไปร้านเต็มทุกวันเลยจากช่วงเช้านะฮะเดี๋ยวเราทานกันอร่อยแน่นอนมั่นใจจะไม่นั่นแบบว่าก็เป็นอาหารเช้าอ่ะน่าทานมากเลยพวกตรงก๋วยเตี๋ยวยวนมีหมดเลยทุกคน เป็นเซตๆนะฮะเดี๋ยวลง เซตนี้ก่อนนะลงเป็นคลิปเราช่วยบอกต่อสิ่งดีๆจะไปกินที่ไหนอร่อยเราลงเราลงเราลงจ้ะนะฮะถึงบอกว่าผู้ติดตามเราไม่เยอะเป็นแสนนะเราไม่ยิ่งเรามีน้ำใจแชร์สิ่งดีๆบอกต่อสิ่งดีๆที่ไหนอร่อยที่พักไหนสวยงามอลังการที่พักไหนแบบว่าติดดินง่ายๆมีทรงคุณค่ามีคุณภาพเราก็บอกต่อนะทุกคนนะฮะท่านก็แล้วแต่น้ำใจไมตรีของแต่ละที่ด้วยที่เราไปมาถ้าเกิดเขาต้อนรับเราดี นะฮะบริการดีนะฮะเราก็จะบอกต่ออาหารอร่อยเราก็จะบอกต่อนะทุกคนจ้ะเราจะไม่เฟกนะจ๊ะนี่จ้ารถแดงก็วิ่งกันไปวิ่งกันมาใครจะขึ้นดอยก็เรียกรถแถวนี้ได้เลยมีรถเหลืองไปจอมทองเป็นวัดพระธาตุจอมไหว้พระธาตุจอมทองทางขึ้นดอยอินทนนท์ก็ขึ้นที่ประตูเชียงใหม่นี่เลยจ้ะเอาก่อนอื่นมารับประทานนี้กันก่อนทุกคน นะผึ้งไม่ต้องมาจ้ะไม่ได้ต้องการผึ้งนะจ๊ะ นี่ดูสิทุกคนไก่กระทะนะจ๊ะ โอเคติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าโรงแรม Iris Hostel แล้วจ้านะครับอยู่แถววัดพระสิงห์ไปทางประตูท่าแพจ้ะทุกคน เจอกันครับขอบคุณมากครับสำหรับการดูจนคลิปจนจบนะฮะจะบอกได้เลยว่าช่องนี้เราจะไม่ต้องตัดต่อจ้ะถ่ายสดๆเห็นไหมฮะเราก็นั่งกินไปก็มีสนามรถแข่งตรงข้างหน้าไปจ้า